สวัสดีครับอยู่กับช่อง
เที่ยให้ดอกเขาเที่ยให้ดอก
หนุ่ยซาวร้อยเอ็ด วันนี้มาดู โกเปโก้เก็บงานครับ ขุดสระเสร็จแล้วพ่อใหญ่วีทำอะไร
เคลียร์งานเคลียร์งาน
เคลียร์งานโอ้อันนี้หัวหน้าเนี่ยหัวหน้าคุมงาน นี่จบงานครับปิดจ็อบ โกเบ SK200 นี่รูป ทำสระ หน้าพ้นมากที่ไปได้บ่ล่ะครับผม
ลบข่าว
จบข้าวเล่นบ่ครับ นี่ โอ้ เข้าไม่ได้ครับ ใต้ดินตม วันนี้ไปของไผ่ เฮ็ดน้องไม่เด้
คนเดียวสองสายเลย
ฮะ
คนเดียวสองบอ
เมียงก็ได้สองบ่
อันหนึ่งบอสมทบอันนี้บอพี่
บ่ นี่รถ เท่าแก่หรือเปล่า รถส่งน้ำมัน นี่รอครับรอ อย่างเท่ครับกระจกโอ้โห นี่ไหนจะขั้น นี่มีทักทายมีทักทาย นี่สงสัยเก็บงานแล้วครับจะเสร็จแล้ว เมื่อกี้ ถ่ายให้ดูคลิปแรกอันนี้คลิปสองครับ โอ้นี่จะตมครับ ดินตมดินตมดินเลน แหมวะ เอ้ยเล่นตัวมาเอ้ย กองเชียร์กองเชียร์ โอ้นู่นครับมีอีกตัวหนึ่งครับ กำลังขึ้นรถ กำลังขึ้นรถ เทรลเลอร์ มีคนละ อยู่ไกลๆครับเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมซูมให้ดู อ๋อมีอะไรอ่ะ เขามาทำอะไรเขาหาปลา เห็นหมู นั่นอีกตัวหนึ่งครับ กำลังจะขึ้นเทรลเลอร์ไปไหนต่อก็ไม่รู้ ไกลไกล เดินมาแล้ว รูปหน่อยลูกเพ่ นะ
ถ่ายรูปดีเดี๋ยว
ลง YouTube ครับ ครับผมอันนี้ยังครับเนี่ย
อันนี้เกี่ยวหญ้าขายครับ
เกี่ยวหญ้าขายอาชีพเสริม
ต้องการกับว่านะครับเรื่องมัดง่ายๆ10 บาทครับบริ
<laughs> มัดจังหวัด10 บาทโอ้ผู้ใดต้องการหญ้าได้พี่น้องได้
ครับ10 บาท 10บาทโอเคครับต้องการหญ้า
นี่
เนี่ย
ให้งัวให้ควายกินช่วงนี้หนาแรกเนาะ
ที่ใส่บอกได้ไหมหลายงานเลยไหมล่ะ
อันนี้อยู่ ถ่ายทำอยู่ ซีมเด็ดครับอยู่ซีมเด็ด
บ้านเป้าเวอร์
มันปลาเว
นี่นะผู้ขายหญ้าก็ได้
รายงานครับรายงาน
นี่ มัดง่ายๆ
ต้องการให้โทรเบอร์โทรติดต่อป่ะ
ติดต่อเลย
โอ้นี่เบอร์โทรครับเบอร์โทร เอาโฆษณาให้เราจักหน่อยก่อน นี่ ติดต่อเลยนะครับผู้ใดอยู่เขตใกล้ๆ อยาก ได้มาชม เมืองหนีงัว ขุนครับงัวขุน ขี่เพิ่นก็ขายนะครับเนี่ย3 สอบ 100นะ โอ้มาชมวัว มาดูรถแบ็คโคแมคโค จะตัวยังไงครับ นี่ เลี้ยงงัวแบบ ไม่ครับพี่น้อง ตะกี้มันมีแต่ปล่อยยางน้ำทงน้ำทา เมื่อเลี้ยงแบบไม่แล้วเปลี่ยนวิธีการเลี้ยง สนใจ วัว ก็มีจำหน่ายขายนี่แล้วปลูกหญ้าพร้อม อันนี้เจ้าของวัวนี่ เฮาดีวะไอ้น้อย ขี้วัวก็มี มาเลย เจ้าของงัว <laughs> ของงัว เจ้าของงัวของงัวนั่น เข้าดีครับ
ว่าอย่าของว่าขายอยู่นี่ละ
อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว กำลังคุยกันครับ จะเอายังไง ไปบอกใครก่อน ให้สัมผัส เจ้าของบ่อก่อน เจ้าของพื้นที่ไม่ได้ครับพอใจไหมครับ โอ้พ่อ
พอแล้วทางก็ได้ไง
ทางก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำของน้อง
นี่ มันที่เขาให้ยุติครับพี่พ่อ
หวานมัน
<laughs> ดินหน่อยๆครับเนี่ยมันดินไหล
ได้กี่บ่สูงปานนี้มันไป
เพิ่นว่าเอาน้ำไปผลครับไป
เอาน้อง
จากน้ำจากตัวนี้ฝนตกมานะครับ
พี่จากตัวเพียทั้งคนจ้ะ
ไหลไปพี่ ไหลลงไปในท่อครับมันจะมีท่อ อยู่นี่ น้ำจะไหลไปนี่มันจะไหลมันบ่ มันคิดว่าผู้เฒ่ามันว่า น้ำมาจากกี่ครับนี่ไหลมา ไหลมานี่ไหลมาค่ายนี่ครับบัดนี้โหงนี่นี่ รถไปก็บ่ได้บัดนี้ โหงเปียกจื้นหมดแถวนี้อันนี้ขาดลงพี่ได้บัดนี้
บ่มีขาดครับ
ขาดลงพี่ <laughs> ว่าเลี้ย
บ่เป็นหยังนะครับผมจะมาเกตว่าต่อไป ผมดีใจที่เราครับ
<laughs> ว่าไปยังรถเกียรติข่อยก็มี จ้างข่อยก็ได้
ผมก็ ฟ้ามันว่าฟ้ามาแล้วว่าเราออกแจ้งทางหมู่
โอ้ยมันจะเกียรติได้บ่เยมันดินเหนียวปานนี้
เจ้าจะไปเกี่ยวพุ่นแหม่ให้เหยียดจะฟังไปที่ไหน
<laughs> บ่เยเรื่องมาเกียรติบ่มาติดฝาน
พอเราแกแล
เอเตะอยู่ติ
แค่2-3 หมู่คนละ
อันนั้นมันผู้ใดหั่นขี่มอไซค์
ลงไปแล้วคนก็คิดว่ามันสิลมเด้อแกนดิ
เนี่ย
จังเห็นบ่เผยสาทวี
โอ้แก่นคอหล่อเลย
เผยสาใส่บางครั้ง ทางความว่าเอาเลยเรื่องงานเขาเด้อวันที่ไปแต่ว่าคนบ่น่ะเห็นแต่แกนดีกว่าหมู่เลย
ก่อนมันแจ้งแล้ว
น้ำเลียนกายเลย เผยสา
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube หนุ่ยซาวร้อยเอ็ดด้วยนะครับ
เป่า อันนั้นมันผู้ใดเลยหมูใส่น่ะ
กดกระดิ่งกดติดตามด้วย
วางหลบ
นี่เจ้าของหน้า
ว่าไงครับ
ได้สาฟรีครับโครงการฟรีโครงการหลวง
ดีแท้ๆได้ฮอดตาพี่
นะ
ผู้หญิงหนึ่งได้สองหน่วยพุ่นล่ะ
<laughs>
ทางป้อม
นี่คน
ปาดข้อตักเนี่ย
อายุ
ปาดข้อตักไงตักเอาเนี่ย
25 ปีคนเป็นคนขยันไปทำสวนผักคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างขายส่งตลาด
กับยาย
เลย เสาละ
ไม่ใช่งานใส่นี่
3,000 ขายผักบะพริก
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
กับผักเบียร์ เสาละ 3,000
มันเฮ็ดแล้วเป็นจังไดน้อง
ก็บ่เห็น
ฮะ
ลักไฟลักสูสิแม่
มันเป็นหยังมันเสียติ
บ่เดี๋ยวไปใส่หันจะสอบมาไปใส่
พาไปเบิ่งสระ อันนี้คลิป2ครับคลิปแรกเป็นคลิปที่ผมลงไปเมื่อกี้เป็นคลิป รถเขามาขุดเนาะ โอ้ ในความลึกครับ ขึ้นได้วะ ดิน โอ้ ขึ้นได้อยู่เว้ยโอ้ลม โอ้อันนี้คือเห็ดลึกว่ะ โอ้จกลงเลยค่ะ พา ตกลงไปนี่บ่มีสิทธิ์ขึ้นได้เลย ทางพุ่นขุดบ่ได้ครับ รถเข้าไปบ่ได้เหยียบผักพะนะ ผักซ้ำนี่ ก็ได้น้ำโหดผัก หลายแล้วครับ สระเล็กๆ ทางนี้ไปบ่ได้หรอกห้อย ตีนผู้ใดยากมาก ต้องกลับทางเดิมดีกว่าโอ้ลม โอ้ติดโอ้ หัวต่ำ จักเดี๋ยวมันสิแล้ววะ
ความแล้วกับ อีเลี้ยงว่าอย่างคิดเขาจ้อยอัน
โอ้งานหลายตัวนี่ เอาเมเลี้ยงโอ้เลี้ยงพญาลัง
บ่
เลี้ยงจุ่ม โอ้มีเมี่ยง
ทางว่าที่เขาไปได้บ่
เอาที่ไปแห่รถเจ้าของก็มีคือเป็นนั่น <laughs> รถ
ไป มีเขาขึ้นไปเบิ่งกันหรอวะ
เอารถจกเจ้าของมีคือได้สิมาจ้างหมู่นี่ไปจก
เปิดทางน้าเขาหรือเปล่า
อันคันนั้นสิไปไส
หันห้าป่าก็เป็นอย่างแต่เขาเห็นแล้วมันขึ้นมันจะเอาอะไร ไปเป่าป่ายกขึ้นเป็นคำเดินมาทั้งเทียนทั้งป่า
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิขุด ขนาดเท่าใดน้อง
บ่เกิน800
เท่าใดกัน
800คิว
อันนี้ละ800คิวเขากะกา800
เนี่ย
เขาก็กาว่าบ่เกินหรอก
บวกน้อยๆหมองจกไม้นี่ดิ หมองจกไม้นี่แหม ว่าได้ไงตัวนี่
แล้วนี่เรากระจกเลย กระจกเลยตุ้มเขาหมด
แบบใด
มันก็พวกเขาแต่งั้นมันหนักนะ กระจกเลยนะแล้วกระจกเอาแค่ไว้ว่า
บ่ถ้าขุดบ่อใหม่มันสิได้ส่ำใด
บ่มันบ่เป็นทางเนาะ
เตี้ย
รถมันโอกัน
แต่ว่า
มันบ่ได้ย้อนดอก
เห็นบ่ใส่วิธีขุดเอาจ่อย
อยู่ในหน้า
อันแล้วเลย
นึกว่าสิได้สาใหญ่ๆว่างั้นเลย
เฮ้ยกัน800คิว2,000เนาะหมู่นี่
อัน2,500เด้ส่ำใด
อันหมู่
หมู่นั้นมันก็ใหญ่นะมันเป็นหนอง
พันคิวเหรอ
อยู่ไสฮะเนี่ยโครงการ
1,800
มันก็แสงเด้หมู่
ข้อยมีชื่อนำเพิ่นบ่นี่
ก็บ่แล้ว
มันบ่ลงก็บ่ได้เขาเก็บเงินไป
เก็บเงินไปแล้วเนาะ
จ้างป้อม พูดแล้วเขาเกยงแหงลอยกิ้งหุ่งอยู่บ่
ยังว่าคือได้ใหญ่ครับ
พันกว่า
ข้อยนึกว่าสิได้หน่วยส่ำนั้นน่ะ
บ่แล้ว
โอ้ย
เออคือจบมาเลี้ยงกันหมู่นี่บ่จักอยู่
โอ้ยน่าสิจบเนาะ
เออเขาว่าเขาบ่จะเอาไปทำเลเขาเห็นเป็นงานน้าก็จบเลย
ป่านนี้ก็จะกล้าอยากเปลี่ยนสถานที่ของ
เขาไปหาจบยาที่เขาโปกเขาคือ ไปหาเงี้ย
บ่คุ้มค่าก็ ปลาก็บ่กินนี่
เออหนึ่งกับปลาบ่ได้กินสองกันนะข้างๆก็บ่เข้าท่าดิ
อ๋อ
เออแหงแก้นไผก็บ่เข้าดิ แรงกับบาดน้ำเขาฝนเขาตกบกเร็วกว่าหมู่ ตามไปหาเกียรติน้ำมาเป็นซั่นผู้ใดไปหาจบยาเป็นโปก
แม่นคันไป ขุดนี่ก็บ่ได้สาย้อนตัวนี้
ได้บ่
หรือของเก่าแล้วอันว่าซั่น นี่บ่ยวกปลาอยู่ในน้ำคักปานหยัง มี น้ำอยู่ไหม โอ้ยมันจกขี้ตมขึ้นพอดีเนาะ
เนี่ยถามเขาว่า
ใจโอม ท่านนั้นเขาสิไปไส
ผู้ใด
ท่านนั้นคันอยู่เทิงคู่น้อง อยู่ไกล
นั่นเขาเติมน้ำมันเติมน้ำมันแล้วเขาลงคุณหน่อย
จำเป็นลงเด้อน้ำหนองที่ใส่
ๆเด้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไป คลิปนี้ เอาซ้ำนี้ก่อน